ที่เราต้องการนะครับ เราอยากให้เจอตาน้ำแบบนี้นะครับผมสำหรับทุกแปลงเลย ไม่ใช่จะโชคดีทุกแปลงนะครับ แต่แปลงนี้โชคดีมากเลยดูโอ้ยผุดขึ้นมานะ สุดยอดเลยครับ แต่เราต้องล้วงลงไปอีกนะครับล้วงลงไปลึกไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมหาท่อมาใส่ไว้ให้แกดีกว่า เดี๋ยวเราทุกอย่างนะครับ เมื่อวานก็ขับรถแมคโคร
ครับ
รถไถก็เป็นเนาะ
ครับ
6 ล้อก็ได้
ครับ <laughs> แล้วแต่เถ้าแก่จะสั่งครับ
แล้วแต่เท่าแก่จะสั่งนะครับ
<laughs>
ถูกใจเท่าแก่นะครับ แต่ไม่ถูกใจขนส่ง สวัสดีครับ สวัสดีคนเบิงทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมครับหลุนชูโชคครับ กับทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ในหน้างานร่องสวนมะพร้าวนะครับผมพื้นที่ 6 ไร่นะครับจัดสรรเป็นร่องสวนมะพร้าวแล้วก็ไอ้สระใหญ่นะครับผม ทีมของเจ้าเต็มใจนะครับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับสโคปงานโดยรวมนะครับ อัปเดตวันที่ 5 แล้วนะครับ แปลงนี้นี่ตรงที่กำลังเดินอยู่นะครับ ก็จะเป็นร่องสวนมะพร้าวนะครับเรือเป็นคลองนะครับ ขนาดความกว้างประมาณ3เมตร20นะครับผมลึกประมาณเมตร80 เซนนะครับผมนี่สวยๆครับ ด้านบนเก็บหน้าดินไว้ให้นะครับผมนี่จะเห็นเป็นหญ้าเป็นอะไรนี่เก็บหน้าดินไว้ให้ ส่วนด้านข้างที่เราเห็นตรงนี้เป็นคันล้อมนะครับคันล้อมขนาดใหญ่เลยนะครับอยู่ประมาณ4เมตรถึง4เมตร50นะครับรถสามารถวิ่งได้ครับด้านบน รถสามารถวิ่งได้เลย ตัวนั้นก็จะเป็นสันแข็ง เพราะว่าพื้นที่มันต่างระดับนะครับทำเป็นสันไม่ได้ใหญ่มากทำเป็นสันเล็กๆไว้ให้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูอัปเดตนะครับผมหน้างานนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้ เครื่องจักรกำลังทำงานครับวันนี้มีงาน6ล้อนะครับ กับงานแมคโครอาจจะได้ไล่ระดับอีกรอบหนึ่งนะครับนี่น้ำไปไม่ถึงฝั่งนู้นฝั่งนู้นสูงกว่านะครับ ฝั่งนู้นสูงกว่า สวยๆครับหน้างานนะครับ แปลงนี้มีคลิปการให้ดูวิธีการเก็บหน้าดินของทีมงานไปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไล่ดูใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจได้นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับผมน้องอาร์ตนะครับกับช่างเชษฐ์กำลังทอยดินขึ้นมาเลยนะครับ ทอยดินขึ้นมาดั้มไว้ข้างบนนี่ทำไมมาดั้มใกล้ๆอย่างนี้เนาะทำไมไม่เหวี่ยงขึ้นไปไกลๆเนาะโอ้ดินพอแห้งแล้วแข็งมากแล้วครับนี่ เหนียวจริงๆนะครับ เปิดหน้าดินชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับเหลือดัมดินไว้นะครับ ดัมดินเก็บฝั่งนู้นนะครับผม ตรงนู้นจะเป็นบ้านนะครับนี่เวิร์กนี้จะเป็นบ้านนะครับโซนบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นสระขนาดใหญ่นะครับผม คันของตรงนี้ประมาณนะครับ จากริม ถึงริมประมาณ9เมตรโดยประมาณครับด้านบนก็จะเหลือประมาณ7เมตรครับกว้างเลยทีเดียวนะครับสามารถใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยได้นะครับผม ไม่ว่าจะตั้งกระท่อมก็ได้เอาไว้ปลูกต้นไม้ซ้ายขวาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการ ใช้เป็นถนนวิ่งก็ได้นะครับ ได้หมดเลย มาดูช่างเชษเจาะสะดือน้ำหน่อย โอ้ดินเหนียว สุดมือแมคโครแล้วนะครับนี่ เอาให้สุดมือแมคโครเลย ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ กับเจ้าเต็มใจนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกับช่างเฉียดแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ กำลังเจาะสะดือน้ำครับนี่ไม่รู้จะได้กี่เมตร
น่าจะไม่ได้ลึกว่ะเพราะน้ำออกแล้วครับเนี่ย
น้ำออกแล้วสวัสดีครับช่างเช
ครับ
ษ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมช่างเชษชูโชคนะครับผมมาเจอตัวเป็นๆแล้วนะครับคลิปนี้ได้มีโอกาสรีวิวเต็มๆกำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
ตอนนี้กำลังเจาะสะดือน้ำครับ
เจาะสะดือน้ำเนาะ
ใช่
หน้างานโดยรวมเป็นไงบ้างงานนี้
ตอนนี้
ราบรื่นดี
ราบรื่นครับเหลือแค่สระลูกนี้ก็จบแล้ว
เหลือแค่เก็บสระเนาะแล้วก็จบแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็จบก็เก็บงาน
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างเชษวันนี้
ตอนนี้70-80แล้วครับ
70-80 แล้วนะครับผม
ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยงานนี้มันเจออุปสรรคอะไรบ้างสำหรับหน้างานตัวนี้ที่เราทำมา
มันยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้เพราะว่า
อ่าฮะ ก็ไม่เชิงเป็นอุปสรรคเนาะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า
แค่ตัวสระมันสลับกันตัวเนี้ยไปอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้สำหรับสร้างบ้าน
เห็น ครับ
ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึง
เปลี่ยนแบบนิดนึงก็คือการอัปเดตหรือว่าการทำให้มันเหมาะสมกับหน้างานเนาะแล้วก็มีรถหกล้อติดลมด้วยติดบ่อยซะเหลือเกินเมื่อกี้
ใช่ ครับใช่ ก็มันเป็นดินเปียกก็เลยเปลี่ยนแผนเทตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยน้ำเริ่มจะซึมออกแล้วเราก็เอาให้ทัน
ครับ ต้องรีบ
หน้างานค่อยดินอยู่ข้างบนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับนี่น้ำซึมแล้วนะครับด้านล่าง
ครับ ไหลมาแล้ว
อันนี้จะล้วงลงไปอีกลึกไหมนี่
ก็ให้มันเป็นวง ได้ขนาดของวงกลมที่สวยงามก็จบแล้วครับ
ก็ทั้งสวยด้วยลึกด้วยเนาะคือลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดมือแมคโครเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนี่อันนี้คือการล้วงธนาคารน้ำที่ถูกต้องนะครับ
ครับผม ตรงนั้น น่าจะมีตาน้ำออกมาแล้วนะ
มีตาน้ำออกมาแล้วนะเอาไม่รบกวนเวลาช่างเชียดแล้วครับผม
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวช่างเชียดจะได้ทำงานแล้วนะครับผม
เดี๋ยวจะไม่ทัน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปส่องน้องอาร์ตแป๊บนึง โอ้ขับเป็นทุกอย่างเลยนะครับน้องอาร์ต โอ้ย เละพี่น้อง ช่างเชียดบอกว่ามีตาน้ำด้วยขอไปดูหน่อยสิ โอ้โห ไหลโชกโจกเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เจาะลึกไม่ลึกดูนะครับนี่ ผุดขึ้นบึบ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 โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เราต้องการ
นี่คือสิ่งที่ลูกค้าอยากเห็น นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราอยากให้เจอตาน้ำแบบนี้นะครับผมสำหรับทุกแปลงเลยไม่ใช่จะโชคดีทุกแปลงนะครับแต่แปลงนี้โชคดีมากเลยดูโอ้ยผุดขึ้นมานะ สุดยอดเลยครับ แต่เราต้องล้วงลงไปอีกนะครับล้วงลงไปลึกไปอีกนะครับ เดี๋ยวผม หาท่อมาใส่ไว้ให้แกดีกว่าเดี๋ยวเราใส่ท่อดีกว่าแปลงนี้
ใส่ท่อมันจะทันไหมล่ะยังได้ซื้อเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมุดเลย
พูดเลย
เอาแค่ยื่นลงมาเดี๋ยวใส่ช่วย เอาแมคโครยื่นลงมาวางไว้แล้วก็เอาเดินลงก็ได้สัก 4-5 ท่อเนาะ
ต้องยืนบนนั้นแล้วก็ใส่ลงไปตรงนั้น
ใช่ใช่แล้วก็เข็นลงตรงนั้น
แล้วค่อยยกเอานะเพราะว่าผมไม่ถึงแล้วผมยังไงผมวันนี้
ใช่ใช่ ยืนบนแล้วก็หย่อนลงมา ยกลงจากนี่มานี่
ผมต้องเอาให้เสร็จไม่งั้นไม่ทัน
เอาเดี๋ยวต้องเร่งแล้วนะครับดูโอ้ย ดูพี่น้อง บึบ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 โอ้ เต็มยังไงก็เต็มวันนี้ โอ้ไปครับทำงานทำงานทำงานเดี๋ยวช่างเชียร์ไม่ได้ทำงาน
โอเคครับ
ไปสอนน้องอาร์ตดีกว่าน้องอาร์ตเล่นอะไรเมื่อกี้นี่
เปื้อนหมดแล้วนะ
โอ้ตาน้ำออกดีเกินคาดครับแปลงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนใหม่อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวหาท่อมาใส่ใหม่ให้ ฮึบ นี่มาดูรถสวยไง เคซี่บัสไทยแลนด์นะครับสายแข็งบุรีรัมย์วาซาน <laughs> เดี๋ยวจัดให้น้องอาร์ตสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ทำไม
โอ้เขาสวยแท้ สวัสดีครับน้องอาร์ต
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ติดสนั่นหวั่นไหวเลย
ใช่ครับลื่นมากเลยครับ <laughs> ครับ
ลื่น ยวบด้วย โอ้นี่เป็นทุกอย่างนะครับเมื่อวานก็ขับรถแมคโคร
ครับ
รถไถก็เป็นเนาะ
ครับ
6 ล้อก็ได้
ครับ <laughs> แล้วแต่เถ้าแก่จะสั่งครับ
แล้วแต่เถ้าแก่จะสั่งนะครับ
<laughs>
ถูกใจเถ้าแก่นะครับแต่ไม่ถูกใจขนส่ง โอ้เดี๋ยวงานเร่งครับงานเร่งช่วงนี้นะครับก็พาดูทีมงานเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมของเจ้าเต็มใจนะครับแล้วก็ช่างเชษแล้วก็น้องอาร์ตนะครับที่
ครับ
สร้างสรรค์ผลงานนะครับที่แปลงนี้6 ไร่นะครับก็ 80% แล้วนะน้องอาร์ตเนาะ
ครับ
สนุกสนานเลยแปลงนี้ ก็ถือว่ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะแปลงนี้เนาะไม่ลำบากเนาะ
<laughs> ครับครับ ครับ
ทางเข้าออกสะดวกใกล้ปั๊มน้ำมันดีมากเลยสถานีต่อไปไปไหนนี่
ครับ ใกล้เมืองครับ อ๋อ <laughs> ไปพิจิตรครับ
ฮะ อยากไปพิจิตรนะครับเดี๋ยวรอดูจะได้ไปจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวผมหางานใกล้ๆนี้ให้ก่อนดีกว่า
<laughs>
<laughs> โอเคครับน้องอาร์ตเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครัับ
บ ไปครับพาไปดูตรงที่กำลังขุดกันต่อ จะขึ้นยังไงทีนี้ โอ้ขึ้นไม่ได้ ชันเกิน อ้อมมาฝั่งข้างหลังดีกว่า ไปเดินดูข้างบนนะครับ โอ้มอมแมมเลยผม เขาเจาะน้ำบาดาลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแปลงนี้ต้องให้แกซื้อท่อมาวางแล้ว จะได้ รักษาน้ำไว้ ไม่ให้มันพังทลายลงไปแต่พื้นดินเหนียวอย่างนี้นะครับมันไม่ค่อยพังนะครับเก็บน้ำอยู่ดีด้วยนะครับแต่ถ้ามันโดนน้ำไปนานๆเข้าก็ไม่ว่าแต่อะไรเนาะ ขนาด น้ำตกใส่หินหินยังผุยังกร่อนนะครับ นับประสาอะไรกับหัวใจบื้อ <laughs> นับประสาอะไรกับดินเหนียวนะครับผม โอ้สุดแล้วสุดมือแล้วนะครับ โอ้ต้องหาบ่อมาใส่แล้วนั่นก็ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับนะ2 เมตรครึ่งเลยที่เจาะลงไป เดี๋ยวหาบ่อมาตั้งขึ้นเฉยๆต้องรีบปิดครับต้องรีบปิดเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับขุดขึ้นไปดินเหนียวจะทำให้เราทำงานลำบากยิ่งขึ้นนะครับความสวยงามก็จะไม่มีด้วย ยังกระน้ำประปาแตก <laughs> โอ้12 นาทีแล้วครับผมอัปเดตหน้างานวันนี้พาเดินดูซะส่วนใหญ่นะครับผม ไฮไลท์ของวันนี้คือโอ้โห น้ำออกยังกับน้ำประปา <laughs> นี่ถ้าเราไม่ใส่ท่อนะครับนี่ เห็นไหมครับดินมันจะหักลงนี่คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงใส่ท่อให้กับลูกค้านะครับที่สามารถใส่ท่อได้เนาะ บางแปลงนะครับที่มันสามารถเจาะลงไปได้แล้วก็สามารถใส่ท่อได้เพราะว่าดินพวกนี้แหละมันจะพังทลายลงไปปิดตาน้ำของเรานะครับมันจะปิดตาน้ำมันอาจจะไม่ใช่ปีนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ปีหน้านะครับแต่มันคือ 3-4 ปีต่อไปนะครับผม ซึ่งถ้าเราทำนะครับก็ควรจะทำให้มัน รอบเดียวให้มันยั่งยืนเลยโอ้โห ดูนะครับ ตัวนี้ก็เจอตาน้ำนะครับแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับเต็มเลย โอ้ สวยงามนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ฝากถึงนะครับ FC ท่านใดนะครับที่อยากมีโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นของตัวเองนะครับอยากเริ่มทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับไม่ต้องคิดว่าจะทำใหญ่มากนะครับเอาแค่เราไหวก่อนนะครับผมเอาแค่เราไหวก่อนนะครับ การได้เริ่มนะครับลงมือทำมันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จพอได้ขายวันละหลายพันบาท อย่าไปคิดถึงเป้าใหญ่ขนาดนั้นนะครับคิดก่อนว่า เราคิดอยากจะลงมือทำแล้วเราลงมือทำจริงๆนั่นก็คือความสำเร็จแรกที่เราก้าวเข้าไปถึงแล้วนะครับผม นี่คือสิ่งที่หลายๆคนก้าวข้ามเข้ามาไม่ได้นะครับก็คือ เป็นก้าวแรกซึ่งมันเป็นก้าวที่ยากที่สุดเสมอนะครับพอได้ก้าวลงมาแล้วนะครับพอได้ลงมือทำอย่างจริงจังอย่างตั้งใจแล้วนะครับ สิ่งต่างๆนะครับที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปราะทีละเปราะนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรไปถึง10 ปี 20 ปีข้างหน้านะครับ มันอาจจะไกลเกินไปนะครับสำหรับฝันนะครับมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยนะครับลองตั้งเป้าเล็กๆไว้ทีละนิดทีละนิดแล้วค่อยๆทำให้มันสำเร็จไปทีละอย่างนะครับ ผมว่าการทำแบบนี้มันจะเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนทำนะครับมันจะเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนที่อยู่รอบข้างนะครับ จะมีพลังใจจะมีความเชื่อมั่นนะครับทั้งเราเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็ทั้ง คนรอบข้างก็จะ คอยเป็นพลังบวกที่ดีให้กับเรานะครับผม พูดไปพูดมาก็เหมือนพระเทศไปเรื่อยแล้ว <laughs> โอเคครับผมปิดกันด้วยบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะครับผม กับทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับทีมของเจ้าเต็มใจครับกับ พี่เชษนะครับผม พี่เชษชูโชคนะครับแล้วก็น้องอาร์ตชูโชคนะครับผมสร้างสรรค์ผลงานนะครับในแปลงนี้ที่อำเภอเมืองยโสธรนะครับในพื้นที่6ไร่นะครับ ขอบคุณพี่โบนะครับและ ภรรยานะครับผมที่ เชื่อมั่นในฝีมือของทีมงานชูโชคนะครับผม มาไกลเลยนะครับที่อำเภอเมืองยโสธรนะครับผม เช่นเคยครับรับขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับในสไตล์ของมืออาชีพ รับงานทุกที่ทั่วไทยนะครับผมไปได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่า คนจ้างจะจ้างหรือเปล่า <laughs> ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับงานพวกนี้ครับงานฝีมือครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังอยากเริ่มทำโคกหนองนานะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องกล้าลงมือทำอะไรสักอย่างที่เราคิดไว้นะครับผม ลงมือทำคือคำตอบครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จขึ้นนะครับทำอย่าหยุดนะครับวิ่งไม่ได้ก็เดินนะครับเดินไม่ได้ก็คลานแต่อย่าหยุดเดินไปข้างหน้าแต่อย่าหยุดก้าวไปข้างหน้านะครับ ให้วันนี้ มันดีกว่าเมื่อวานนะครับถึงเราจะไปยังไม่ถึงเป้านะครับแต่วันนี้แน่นอนว่าเราเดินเข้าใกล้เป้ามากกว่าเมื่อวานแน่นอนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณ FC จากทางต่างประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณ FC จากในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาคเลยนะครับโซนอีสานด้วยนะครับภาคเหนือก็มีภาคกลางก็มีนะครับภาคใต้ก็มีนะครับแล้วก็ทางต่างประเทศหลายๆประเทศเลยนะครับไล่ประเทศไม่หมดเยอะมากเลยช่วงนี้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับ จาก <laughs> ไปด้วยบรรยากาศสวยๆครับตรงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ